เฮ้วันนี้มาเล่นเกมดีกว่า
sechi Battleground
เฮ้ยพวกเราลืมลงกันเร็วลงไปเลยลงไปเลยอ่าลงไปเลยลงไปเลยแย่ว้าวไปหาปืนกันดีกว่า
เอ้ยโอ้ยเหยียบเท้าฉันอย่าไป โอ้ยลงสุดท้ายมือก็ได้ปะ
เฮ้ลงด้วยไปละ เฮ้เฮ้เฮ้วันนี้มาเล่น พับจี ฮ่าฉันลงได้แล้ว
นี่ แหละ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 เสชิหน้าโง่เสชิหน้าโง่โง่จังเลยโง่จังเลยโง่
ตายเลยตายคนแรกด้วย ชิบหายแล้วเล่นตามใหม่ดีกว่า ว้าว ลงมาอีกครั้งหนึ่งฮ่าฉันลงมาได้แล้วอาจารย์จะต่อยฉันงั้นเหรอเอาขึ้นไปซะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าอ่ะอ้าวมันหลบได้ใช่ไหม
เอ๊ะ ตรงนั้นมีบ้าน โดนหน้าต่างมาจากกระจรวิกหาปืนกันดีกว่าอ้าเจอมีด ฮ่าฮ่าหมดทั้งบ้านนี่มีมีดเล่มเดียวฮ่า อ้า ตายอีกแล้วตายคนที่สอง เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะลงไปเฮ้ยจะชกกูเหรอนี่ชกก่อนไปเลยจะกระจรวิกตอนนี้ฉันได้ปืนได้ยาอะไรครบหมดแล้วฮ่าฉันจะไปฆ่าพวกแกนี่ไงกระทะทอดไข่บังชีวิตฉันไว้ฮ่าฉันเจอรถแล้ว ฉันนี่แหละลูกดม ฉันจะขี่รถไปชนพวกแกซะชนพวกแกขี้แตกไปเลย ไปกันเลยอ้าก้อนหิน
sechi Battleground
เฮ้ยคีย์บอร์ดนี่ไม่ดีจริงแม่งเลย
sechi Battleground
อ้า อ้าโอ้โหทะลุแผ่นดินไปเลยเย้ลงมาถึงพื้นแล้วอ่ะเดี๋ยว ฉันไม่เล่น พับจี หรือว่า Silent Hill วะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยแต่ฉันไม่กลัวหรอกนะเดี๋ยวฉันจะไปหาของเดี๋ยวอะ อะไรวะ ทำไมบ้ามาโผล่ตรงหน้าได้เฮ้ยไม่ค่อยจะอะ อะไรวะเนี่ยไม่ค่อยเห็นทางอยู่แล้วยังจะมาบังหน้าคนอีกเฮ้ยคานเอาดีกว่าไอ้เจอแล้ว เฮ้ย scope ไหนส่องดูซิมีใครเปล่าเออส่องดูส่องดูเอกล้องไม่เห็นจะชัดเลยทิ้งแม่ง ฮะมีคนยิงกันอ้าอ้ามันตายอ้าโอ้อย่างน้อยมันก็มีปืนนะนะ ขอเก็บหน่อยก็แล้วกันหมวกสามกอซ่าเป๋าสองเยอะมากเลย เฮ้ย
เอ้ย
เอ๊ะ
นี่มันมีคนไม่ว่ามันจะมายิงกูหรือเปล่านะ
เฮ้ยมีคนซุ่มอยู่แล้ววงก็เหลือแค่นี้แล้วก็มีกอซ่า ได้กินไก่ฟรีๆแน่นอน แกตาย
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ
sechi Battleground
เฮ้ยวันนี้ซื้อคีย์บอร์ดมาใหม่ละ
sechi
เฮ้ย ฉันออกมาฟาร์มของที่นี่ฉันว่าน่าจะได้ของดีอยู่นะโอ้โหกระสุนเต็มเลยโอ้โหกระสุนฟ้ากระสุนส้มกระสุนเขียว เฮ้ยในห้องนี้มีอะไรโอ้โหชุดเกราะกระเป๋าเต็มไปหมดเลย ฉันอยากได้ปืนมากกว่านะเอ๊ะ ดูเหมือนว่ามันจะมี airdrop มานะโอ้โหเครื่องบินปล่อย airdrop ลงมาแล้วโอ้โห airdrop กล่องใหญ่มาก ว้าวรีบไปเอา airdrop คานมาคานมาคนคนคนหน่อยคนอะ อะไรปากตูดอะ
เฮ้ยพวกเราจัดการมัน
เข้ามาในบ้านปิดประตู รอดตายแล้วอะ เฮ้ยฉันมียาแล้วก็เอเคแล้ว
โอ้ชิบหายแล้วเรา
พวกแกตายแน่ๆ
โอ้ไม่นะ โคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยเออเดี๋ยวก่อนนะ
ปืนไม่มีกระสุน เอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้เก็บกระสุนสีน้ำตาลมา ลืมไปหน่อยนะ
เป๊ะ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 
sechi แบทเทิล
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งพันไลค์ด้วยนะครับขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก sechi อย่าลืมเข้าไปกดดูต้นฉบับกันด้วยนะครับยาฮู